สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้ำมีสินค้าใหม่ไอเทมเด็ดประจำปี 2022 มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลย Your Skin Scrub ค่ะ น้องเป็นสครับมะเขือเทศนะคะ สีแดงสดใสแบบนี้เลยจ้า นี่มีแอบใช้ไปแล้วด้วยแหละสำหรับสครับตัวนี้นะคะ เป็นสครับมะเขือเทศค่ะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อที่ละเอียดมากค่ะ แถมกลิ่นหอมมากด้วย ใครที่ชอบกลิ่นความพรีเมียมนะคะ ไม่สมุนไพรจ๋าแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะสำหรับน้องนะคะ เป็นสครับมะเขือเทศแบบ 2 in 1 ค่ะ ใครที่เป็นสายสครับ ใครที่เป็นสายดูแลผิวนะคะ แนะนำน้องตัวนี้เลยไม่ทำร้ายน้องผิวของเราด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเนื้อสครับที่ละเอียดมากค่ะ ใครนะคะที่ชอบสครับนะคะ สามารถสครับได้ถึง3 ถึง 4 วันต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะ แล้วเขาเคลมมาว่าหนึ่งครั้งที่เราสครับไปเนี่ยผิวจะขาวขึ้นหนึ่งระดับด้วยหูยสุดยอดมากค่ะ น้ำลองแล้วขาวขึ้นจริงๆนะสำหรับใครนะคะสนใจค่ะ ตัวนี้สครับ Your Skin นะคะ ขนาด 200 กรัมราคา 289 บาทเท่านั้นค่ะ ฝากไว้ด้วยนะ